ฮัลโหลฮัลโหลโยเยสวัสดีค่ะพบกับขวัญและช่อง MagicKnit By ของขวัญช่องที่จะเมาส์วอยเรื่องของงานถักงานฝีมือนะคะ ก็ช่วงนี้ขวัญก็จะอัดคลิปสั้นๆ เพราะว่ามีออเดอร์ยาวนะคะ อ่ะโอเคออเดอร์ของขวัญก็ผ่านไปแล้วจากคลิปที่แล้วก็คือการทำหางแมวนั่นเองนะคะหรือว่าการสลับสีไหมนะคะในแต่ละแถวถักยังไงไม่ให้เขาเบี้ยวนั่นเองโอเคทีนี้มันก็จะมีความสอดคล้องสำหรับมือใหม่หัดถักแล้วจะงงๆว่าแล้วจะนับแถวกันยังไงโอเค
โอเคค่ะ ตาม pattern นะคะที่เขาเขียนไว้ก็คือขึ้น 28 หลักนะคะ โอเค เราก็จะมาขึ้นโซ่กัน 28 หลัก จิกไว้นะคะ แล้วก็ลูดผ่าน หลักที่ 1 ตรงนี้เราดึงเข้าหาตัวเพื่อให้เขาแน่น เรายังไม่นับนะคะ เรามานับอันนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 พอเราได้โซ่นะคะ ทั้งหมด 28 แล้วเขาก็บอกว่าให้ถักหลักที่2นะคะ จากปลายเข็มโอเค ก็คือการเว้น1หลักแล้วก็ถัก นะคะ อันนี้ก็คือ ถักไปนับไปนะคะ 2 ก็จิ้มแบบนี้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวหลักที่1ไม่เป็นไร ก็ถักไปจนกระทั่งถึงหลักสุดท้าย นับดูว่าได้ครบทั้งหมด 27 เราก็นับทวนเรียบร้อยแล้ว เขาก็บอกว่าให้เราขึ้นโซ่1 จากนั้นก็ พลิกกลับ โอเค เราก็จะถักเขายังไงให้เป็นเส้นตรง อันนี้ขวัญเคยทำเป็น คลิปเอาไว้แล้วนะคะ การถัก ให้เป็นตรงๆนั่นเอง ก็คือการ เว้น1หลัก แล้วเราก็นับหลักตัวนี้เป็นหลักที่2นะคะ จิ้มลง อ่ะ ในกรณีของงานวงกลมเราจะเกี่ยวแบบนี้เนาะ แล้วก็งัดขึ้น แล้วก็พันไหมใหม่ แล้วก็รูดออก นี่คืองานวงกลม แต่ถ้าเป็นงานแผ่นผืนนะคะ ต่อให้เราถักแบบเดิมยังไง ชิ้นงานเขาก็ ไม่กลับมาเป็นกากบาท แบบนี้ เอ้ย กล้องหนอกล้อง อ่ะ โอเค น่าจะเห็นกันประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการ เว้น1หลักค่ะ หงายเข็ม แล้วก็ ขออนุญาตนะคะ กล้องไม่ค่อยจะรับ อ่ะ 2 นับ2เลยนะคะ แล้วก็นับแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงหลักซิมเต็มแบบนี้ หงายเข็มนะคะ 25 26 และเติมในช่องว่างที่เราเว้นหลักแรกไว้นั่นเอง และก็ 27 นี่คือการถักไปนับไปนั่นเองจ้า เราจะเห็นว่าเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ การถักแบบแผ่นพื้นนี่ถักยังไงลายเขาก็จะมาเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วเราจะนับแถวยังไงว่าเราได้ไปกี่แถวแล้วนะคะ
พอประกบคู่2แถวแล้วจะเห็นว่าเขาจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเกี่ยวกันอย่างนี้นะคะ ก็เท่ากับว่า เนี้ยคือ2แถวก็นับเลยค่ะ2 4 6 8 10อันนี้ก็คือการนับเป็นคู่คู่กันไปเราถักต่อไป เกตว่าเขาจะเป็นปุ่มเดียว นะคะ แบบนี้ไม่ได้เป็นลักษณะเป็นข้อ2ข้อที่เกี่ยวกัน ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เห็นไหม นี่ก็คือวิธีการนับนะคะของจำนวนแถวในลักษณะของงานแผ่นพื้นนั่นเอง
ส่วนงานวงกลมนะคะ เราถักแบบเกี่ยวเส้นไหม เราก็จะเห็นชิ้นงานกันอย่างชัดเจนอย่างที่เห็นในรูปนั่นเอง โอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์ไอเดียให้กับมือใหม่หัดถักนะคะ ได้ลองนับแถวแล้วก็นับไปในระหว่างที่ถักด้วยนะ ก็เป็นทริคเล็กๆค่ะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกด Subscribe like share เป็นกำลังใจให้กันก็เปิดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บาย